สวัสดีครับ วันนี้นะผมมี รถมานำเสนอเนาะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ สดๆร้อนๆเป็น Ford Ranger นะครับเป็นตัวสูงนะครับตัว Hi-Riser ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่าเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นตัว Highlander ตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเกียร์หก สปีดนะครับเป็นหน้าจอ Android ธรรมดานะครับเป็น Android ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับใส่แม็กใหม่แม็กใหม่แล้วก็ยางใหม่ไว้สวยๆนะครับคันนี้ยางเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยดอกหนาๆแม็กใหม่นะครับแม็ก ที อี ก้านยกนะครับผมยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับขอบ สิบแปด อ่ะใครสนใจทักเข้ามาที่เพจบริษัทบูคาเซ็นเตอร์แล้วก็แคปหน้าจอไว้เลยครับคันนี้อ่าแล้วก็ทักเข้ามาในเพจได้เลยหรือคอมเมนต์ที่ คลิป วิดีโอนี้ได้เลยครับในส่วนของคันนี้ย้ำอีกทีราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะครับอ่าประมาณนี้ สวัสดีครับ